คุณ
ผลเลือดที่ออกมานะคะ พบว่าค่าของเสียในไตสูงมากค่ะ นี่ก็คงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมยะถึงมีผื่นขึ้นเต็มตัวนะคะ เนื่องจากว่าไตไม่ทำงานค่ะ แต่สิ่งที่ทำให้ยะดูเหมือนว่าอาการจะแย่ลงไปอีกนะคะ ก็คือค่าของมะเร็งที่เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่ตรวจเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะคะ คืนนี้หมอก็เลยแนะนำให้ยะต้องนอนพักรักษาตัวเพื่อที่จะดูอาการที่โรงพยาบาลค่ะ อย่างตอนเช้าก่อนมาหาหมออะ ตอนนั้นคิดไหมว่ามันจะแบบ เยอะเยอะแบบพอตรวจนู่นตรวจนี่เจอนู่นเจอนี่เยอะไปหมดจนต้องนอนโรงพยาบาลในตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่คิดเลย ไม่คิด แต่ก็พอ หมอบอกผลวันนี้ก็ มันก็เป็นกับเหมือนกับคำเฉลยอะที่ผมถามตัวเองตลอด ช่วงที่ผมแบบ
อืม อืม
ทุกวันที่ผมแบบมีอาการเหนื่อยล้าเงี้ย
ค่ะ
มันก็เป็นคำเฉลยจริงรู้สึก เสียใจนะ
อืม
ตอนนี้มันปุบปับเกินไปแล้วเราก็ต้องประคองถ้าเราไม่ประคองเรา
อืม อืม
ก็อยู่ได้ไม่นาน
อืม
เราเลือกไม่ได้
อืม
เราต้องรักษา
อืม
ส่วนนี้ไว้ก่อน
อืม
หมอเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าไตเราเนี่ยมองว่ามันเป็นตัวผลิตน้ำปัสสาวะ ซึ่งมันเกิดจากการขับของเสียที่เป็นส่วนเกินโดยปกติจากชีวิตประจำวันจากการทานอาหาร
อืม
จากกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย พอมันเกิดการอุดตัน คือถ้ามันเป็นข้างเดียวมันยังพอ อีกข้างนึงยังพอแบ่งเบา
ค่ะ
แต่บังเอิญของคนไข้เนี่ยตัวเนื้องอกตรงมือเนี่ยมันไปกดรัดบริเวณของท่อไตทั้งสองข้างที่เข้ากับกระเพาะปัสสาวะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอุดตันเกิดทั้งสองข้าง
อืม
ถ้าหมอเปรียบเทียบง่ายๆก็คือการกรองการขับของเสียเนี่ยมันไม่ออก
อืม อืม
พอมันไม่ออกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือของเสีย มันก็จะคั่งค้าง ในร่างกายคนไข้
อืม
ซึ่งมันก็จะแสดงอาการออกมาด้วยอาการอ่อนเพลีย
อืม
นะคะ เรื่องเลือดจาง เบื่ออาหาร
อืม
นะคะ บวม ซึ่งก็จะเห็นว่าอาการพวกนี้เนี่ยมันมากขึ้นโดยลำดับ
อืม
นะคะ
หมอบอกมาว่าตอนนี้คือของเสียเยอะเกินไป สิ่งที่ยะเจอมาอยู่มาได้6 เดือนนะถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าหมอเป็นเรื่องประหลาดใจของหมอแสดงว่ายะต้องมีความหวังอะไรสักอย่างทำไม อยู่มาได้ถึง6 เดือนทั้งๆที่ดูค่านี่มันรุนแรงเกินไปประมาณนี้นะเขาบอกว่า อย่าหวังถึง1 เดือน คือให้นับเป็นวัน เป็นวัน2 วัน1 อาทิตย์ นับได้เต็มที่นะให้นับเป็นอาทิตย์หรือนับเป็นเดือน
ตั้งแต่ยะเข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็มีพี่กุลที่ลางานมาอยู่ดูแลไม่ห่างนะคะ โดยเฉพาะวันนี้ยะจะต้องเข้าห้องผ่าตัดเพื่อที่จะต่อท่อระบายของเสีย ก็มีพี่กุลนี่แหละค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้
ดีนะย่าเนอะ
นี่ออกมาเรียบร้อยแล้ว เป็นไง รู้สึกไงบ้างตอนนี้
ก็รู้สึกแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
อ๋อแบบว่าสดชื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้ถ้ากังวลจะกังวลอะไร
กลัวได้นอนนี่นาน
ทั้งหมดเลย
กลัวได้อยู่โรงพยาบาลนานอย่างเดียวแหละ
ไม่อยากนอนนานๆอยากออกไปแล้ว
อยากออกไปละ
จะออกไปทำอะไร
ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไปทำงาน ทำอะไรที่เราอยากทำ
ตอนนี้ยะมีสิ่งที่ยะอยากทำเรื่องอะไรบ้างครับ
อยากทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์อ่ะคือที่มันเป็นงานสายเก่าของผมอะอยู่กับป่ากับธรรมชาติ
ตอนนี้เห็นโครงงานของยะก็กำลังดำเนินไปเลยหรือครับ
ใช่ใช่ใช่ครับกำลังดำเนินไปอยู่ ก็เสนอโครงการไปให้เจ้าของ โครงการเขานะครับ เพื่อเขาจะได้เอาไปโครงการเนี้ยไปขยายแล้วไปเสนอกับ ฝ่ายจัดการของเขาอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันเป็นจริง เพื่อให้เขาอนุมัติถ้าเขาอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ตั้งเป็นมูลนิธิ ที่ผมจะทำงานนี้ได้
ท่ามกลางสถานการณ์ร้ายๆนะคะ ก็มีข่าวดีปะปนอยู่บ้างค่ะ วันนี้พี่กุลนะคะจะไปพบกับเจ้าของโครงการที่จะสนับสนุนให้เกิดมูลนิธิไทยรักป่า ซึ่งเป็นความฝันของพี่กุลและยะนะคะ ที่จะได้ทำงานทางด้านอนุรักษ์ธรรมชาติร่วมกันอีกครั้งค่ะ
อันนี้เป็นโครงการอะไรคะ
เป็นมูลนิธิไทยรักป่านะครับ ซึ่งบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนเนี่ยได้ สนับสนุนแล้วก็ตั้งไว้ แล้วก็คิดว่าเราจะเริ่มดำเนินกิจกรรมเร็วๆนี้ เราก็เห็นว่ายะเป็นคนที่มีความตั้งใจมากนะครับ แล้วก็มีอุดมการณ์ที่จะช่วยร่วมกันทำ
ค่ะ
โดยที่แม้กระทั่ง มีความเหนื่อยยากหรืออะไรเนี่ยก็ไม่เคยท้อนะครับ แล้วก็ไม่พูดถึงเรื่องผลประโยชน์เงินทองไม่ต้องพูดถึงกัน แต่เราพูดถึงเรื่องของจะทำยังไงถึงจะรักษา ทรัพยากรมีค่าของประเทศให้ได้
คือโครงการนี้อาจจะเป็นโครงการที่ต้องทำกันระยะยาวพอสมควร
ครับต้องต่อเนื่องด้วย
ถ้าเราบรรจุชื่อยะลงไปในหนึ่งในผู้ร่วมโครงการนะคะ
ครับ
ในขณะที่เราก็รู้ว่าเวลาเขามีน้อยเนี่ย
ครับ
ก็ยังเลือกที่จะบรรจุชื่อเขาไปอยู่ในโครงการนี้
ใช่ครับไม่มีปัญหา ครับ ด้วยความยินดีด้วย
สวัสดีครับ ว้านี่ซ่อมช่วงล่างเหรอ ไง ซ่อมช่วงล่าง อะไรต่อซ่อมตรงทุกอย่าง ต้องซ้อมหน่อย มีเพลงใหม่ๆมาเพียบเลยนะ เขียนมาเยี่ยมแล้วกันไม่มีขนมมานะนี่เขียนอะไร23 เมษายน 2530 ให้ยะโว้ย
เนี่ยใจพี่
จะเป็นคนนะ
เริ่มเกิดจากเม็ด ดำดำบนดิน ไร้ค่าไร้สิน งอกเงยขึ้นเป็นต้น
วันนี้นึกยังไงถึงแบบมาเล่นเพลงเอากีตาร์มาเล่นกันนะคะ
ก็ อยากจะต่อเพลงกับเขาอยู่หลายเพลงแล้วนะฮะเจอไม่ค่อยได้เจอหลังๆเนี่ยแล้วผมก็เห็นว่าเขาไม่สบายพอดี
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาเล่นตอนแรกแต่บอกไม่มีของฝากอะไรอ่ะ ก็เอาเพลงมาให้ก็ได้ผมก็เขียนเพลงมาให้
ค่ะ
เขียนเนื้อร้องใหม่ 3-4 เพลงซึ่งกะว่าถ้าเขาเอาไปร้องในค่ายต่อไปหรือเขาจะจำเนื้อร้องมันได้อ่ะ ก็เลยเอามาแล้วก็มาเล่นให้ดูเลยถือว่าเป็นของเยี่ยม ก็ยังคิดอยู่ว่าเพลงก็จะสอนเขาได้จะทำให้เขามีพลังใจขึ้นได้ มันก็เป็นไปได้หมดทุกอย่าง
ผู้พ่ายแพ้บอกเรากี่ครั้ง ผู้พลาดพลั้งบอกเรากี่หน
อ๋อนี่ครับพี่เอ๋
คนหลงทางบอกว่าทางนั้นวกวน
สวัสดีครับพี่ครับ
แต่เราบางคนไม่รับฟัง ก็หัวใจ เรายัง คงเต้นรำ
ยะเป็นไงบ้างวันนี้คนมาเยี่ยมเยอะเลย
ดีครับสดชื่นดีครับดีใจคนมาเยอะครับ
เนาะ อืมเห็นหน้าตอนเล่นกีตาร์เมื่อกี้หน้าเหมือนแบบเด็กได้ของเล่นใหม่เลย
ครับผม มันก็ธรรมดาครับเหมือนกับ
อืม
บาร์ได้น้ำนะครับ
อืม อืม
นะ
ชุ่มชื่น
เหมือนชุ่มชื่น พอมีคนมาเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม อืม
ยิ่งเป็นคนรู้จักเก่าๆอะไรก็มานะฮะ
อืม
อยากจะเดินอยากจะตามเขาออกไปเที่ยวเลยฮะก็
อืม
มันไปไม่ได้นะมันติด หลายอย่าง
แต่อีกไม่กี่วันใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ออกแล้ว
ครับผม อีกไม่กี่วันก็ได้ออกไปแล้วนะครับ
อืม พี่ปุณนี่เก็บของกลับบ้าน หมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
ค่ะหมอบอกยังไงคะอาการล่าสุด
หมอบอกว่าตอนนี้
อืม
ยะ ฉี่ปกติแล้ว
อืม
ปกติแล้วก็ให้กลับไปที่บ้านแต่ว่าไม่ให้ ให้พักผ่อนสัก3 วันแล้วขอดูเลือดผลเลือดอีกทีหนึ่ง
คือต้องมาหาหมออีกทีหนึ่งมาดูผลเลือดค่ะ
อ่า คือ ผลของเสียในเลือดที่
อืม
มันระบายออกมาตอนนี้มันดีมาก
อืม แล้วนี่ออกไปนี่จะทำอะไร อย่างแรกที่จะทำ
ก็คงจะไป อย่างที่ว่าไปป่าสักป่าหนึ่ง
อืม
ไปชาร์จแบตหน่อย
ค่ะ